วันนี้ หนูอยากจะมีอะไรพูดกับ ผู้ชายที่หนูเรียกว่าพ่อโจ ผู้ชายที่เปิดโอกาส เปิดประตู ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งให้ทำให้ วันนี้ FC แฟนๆรู้จักอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอะไรจะพูดขอบคุณพ่อโจ เชิญครับ
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
ก็ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ นอกจากคำว่ารักแล้วก็เทิดทูนเพิ่นส่ำพ่อนะจ้ะ ตั้งแต่มื้อแรกที่มาหล้าก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิคือจั่งใดแหน่ ได้หล้าเข้ามาแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิดันหล้าคือคนอื่นบ่ แต่ในใจหนูหนูเข้ามาหนูบ่ได้หวังหยังเลย หนูหวังแค่หนูได้มีเงินส่งให้ครอบครัวหนู และหนูมีรายได้เข้าเรือนหนูส่ำนี้ แต่เข้ามาเพิ่นก็มอบโอกาสหลายอย่างให้หนู หนูก็ ขอบคุณพ่อเด้อจ้ะ
โจครับ อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวคนนี้ครับ
พ่อก็ต้องขอบใจหนูที่นำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากมือนั้นมาฮอดมือนี้ก็ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ต่อยอด ชื่อเสียงจนทำให้แฟนๆนอกเหนือจากวงการหมอลำแล้วก็คนทั่วประเทศพ่อก็ต้องขอบใจหนูและ ก็ต้องสู้ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบความสุขให้แฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดไป
หากท่านเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
อุ๋งอิงเข้ามาดังปุ๊บทุกคนงง งงแล้วปุ๊บกลายมาเป็นหัวหน้าว่าทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอุ๋งอิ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 ง ก็อุ๋งอิงมาล่ะเฮ็ดให้ทุกคน มีสื่อมีเสียงเฮ็ดให้วงมีสื่อมีเสียงอธิบายไปหลายรอบแล้ว อย่าปิดกั้นตัวเอง เคยพูดอยู่ตลอด มีงานกับมีงาน ใครดังอยู่ในวงพูดก่อนอุ๋งอิงอีก นะครับพูดก่อนอุ๋งอิงอีก ก่อนอุ๋งอิงมาอีก แล้วอุ๋งอิงไม่ได้มาญาติญาติตำแหน่งผู้ใดเลย อุ๋งอิงไม่ได้มาญาติตำแหน่งพระเอกอุ๋งอิงไม่ได้มาญาติตำแหน่งจากที่แบบว่า ไม่ได้มากระชากไม่ผู้ใดออกจากปากว่า อุ๋งอิงสิร้องเพลงนี้เด้อ กำลังร้องอยู่แล้วมาดึงไม่ออกจากปากผู้นั้นผู้นี้โมแมนครับ แล้วอุ๋งอิงก็เด็กน่ารัก แล้วก่อนที่ลูกจะดัง ก่อนที่ผมเข้ามาเป็นลูกเนี่ย ตั้งแต่มาเป็นศิลปินแล้วก่อนที่จะมาได้มีเขามีซิงเกิลแล้ว แล้วก็ประกาศชัดเจนนี่คือลูกบุญธรรมพอนี่คือลูกหักพอ มันแปลกเหรอ มันผิดบ่ ที่พ่อจะเชียร์ลูกความมั่นใจไหมข่อยมั่นใจว่าลูกข่อยเนี่ยข่อยมั่นใจว่าข่อยสิปั้นผู้นี้แล้วเขาบ่หนีจากนี่แหละข่อยบอกตรงๆเลยข่อยมั่นใจเนี่ย ถ้ามาลูกไหม ค่าตัวเอาไปที่หลังสิ่งที่ใจพ่อโจกับแม่นุช ให้มันหลายก็ค่าตัวอีกต้องพูดถึงนะ อันนี้บอกกับลูกนะครับอันนี้พูดกับลูก แล้วก็บอกว่าต้องหรือลูกที่มันจะหรือเห็นมอบท่องให้ลูกมอบอันนั้นอันนี้ โอ้ยจะข่อยมีเงินหลายข่อยเลยได้สร้างเงินบ้านให้ลูกพุ่นละ หรืออนาคต นะครับลูกทุกๆคนนี่แม้กระทั่งคือลำเพลินลำแพนนี่ นะครับไผสิบ่อยากให้ลูกได้ไผอยากให้ลูกดีเป็นบ่พี่น้องครับ ยิ่งคำว่าลูกไหม
เชื่อหนูไปบัดนี้ว่าหนูน่าเป็นแบบใดล่ะสิพาผัวดัง เป็นได
เป็นจริงสุดยอด
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่ ของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งมีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
มีบางวันที่นางจับโทรศัพท์นางสิไปเล่น TikTok ดิยังเราไปเจอคอมเมนต์ลบๆจังซี่ล่ะหน้านางนี่เศร้าแต่ว่าพ่อพ่อพ่อไปเจอปุ๊บอยู่ในเต็นท์นางเออหน้านางก็สิแบบเออเลยล่ะเฝ้าวางโทรศัพท์เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อนี่รู้ไง
เฮ็ดแบบคือจั่งบ่มีหยังจั่งซี้แม่นบ่อ๋อแต่เห็นแล้ว
อ่าแต่พ่อรู้แต่พ่อเห็นไงแต่พ่อเห็นแต่ว่าก็เลยบ่อยากถามนางบ่อยากจังซี่นะก็เลยบ่เลี้ยงไม่อีลากินข้าวไปเนี่ยแต่ในใจเนี่ยพ่อรู้ก็แล้วกัน
พ่อเห็นแล้ว ทุกอย่างอยู่ในสายตาพ่อแล้ว
แมนพ่อรู้ก็แล้วกัน
จ้ะ
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งมีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า